สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊ก็จะมารีวิวตะเดมเป็นไอศครีมนะคะ ก็ไอติมพวกนี้นะคะมีหลายรสหลายแบบหลายรูปมากเลยนะคะ ก็จะมีแบบ soft serve นะคะ แล้วก็เป็นไอศครีมแบบสองก้อนอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็อันนี้นะจะเป็นแบบไอศครีมสองก้อนนะคะ อันนี้จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ใครชอบกินสตรอเบอรี่ยกมือ <laughs> กินเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็น sprinkle แบบนี้เนาะ สีฟ้าสีเขียวสีแดงสีนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นโคนนะคะ ก็เป็นไอศครีมจะมีสีเข้มกับสีอ่อนนะคะ นิ่มมากเลยตัวนี้ ก็ตัวต่อไปนะคะที่จะให้เป็นนี่เลยจะเป็นรสช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ ใครชอบกินบ้างก็ยกมือเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น sprinkle ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นโคนเนาะ นิ่มมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นเอาเป็นราสเบอร์รี่ดีกว่าค่ะ ใครชอบกินราสเบอร์รี่ยกมือ ชอบกินนะ ก็จะเป็น sprinkle นะคะ แล้วก็มี อันนี้มันคือสตรอเบอรี่หรือราสเบอร์รี่ ที่ก็ไม่รู้นะคะ จะเป็นโคนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีฟ้าราสเบอร์รี่เนาะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น จะเป็นไอศครีม เป็นรสสตรอเบอรี่กับรส รส รส <laughs> รสเอารสทุเรียนดีกว่า รสทุเรียน รสมะม่วง รสอะไรก็ว่าไปนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น sprinkle ค่ะ แปลกมากนี้ไม่มีสีแดง ก็ก่อนที่เราจะมาดู soft serve นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่า นี่เดี๋ยวจะปิ้นให้ดูนะคะ ปิ้น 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 โห กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนื้อแบบเนียนมากๆเลย เหนียวเหนียว นี่นะคะ ไม่ ไม่ slow มาก โอ้ย slow นะตัวนี้ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะถึงเวลาที่จีรอคอยแล้วค่ะ ก็คือไปดู soft serve กัน soft serve นี้นะคะ ก็จะมีเป็นสีเข้มกับสีอ่อนค่ะ อันนี้จะเป็นสีเข้มนะ สีเข้มก็สวย สวย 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 สีอ่อนก็ สวยนะ แต่ แต่มันก็อ่อนๆนะคะ สีเข้มสวยมาก สีเข้มเนี่ยแบบ sprinkle เยอะมาก สีอ่อนนี่แทบจะหลุดหมดแล้ว ใช่ไหม ก็อันนี้นะคะจะเป็นสีเข้มค่ะ สีเข้มเนื้อแน่นมากๆเลยเนาะ แล้วก็ slow มากด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีเป็นแท็กนะคะ แท็ก แท็กเป็นแมวบันค่ะ นี่จะเป็นข้างหลังค่ะ ก็จะเป็น ball chain สีชมพูนะคะ อันนี้ แล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบสีอ่อน สีอ่อนก็จะ slow ค่ะ slow กว่าด้วย แต่อันนี้ก็นิ่มๆนะ โอ้ไม่ <laughs> แท็กก็จะเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็เป็นแต่ว่าอันนี้จะเป็น ball chain สีทองนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็น soft serve ค่ะ จะเป็นไอศครีมนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ จะมีทั้งก้อน เป็นสองก้อนกับ soft serve นะคะ นี่นะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ จิ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์จิ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบาย